คาถาสมเด็จโต คาถาบทนี้ เป็นคาถาบูชาสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี สวดภาวนาทุกวัน จะประสบความสำเร็จในทุกด้าน ทั้งลาภยศ สุขสรรเสริญ ก่อนสวดให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี โอมศรีศรี พรหมรังสี นามะเตโช มหาสัมปันโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิ ภวันตุเม นะโม โพธิสัตโต พรหมรังสี